สวัสดีครับ รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ก็มาพบกันต่อ ซึ่งเป็นรายการที่ให้ความรู้ในการชมพระเรื่องด้าน ดูเนื้อกับดูผิว นะครับแล้วก็มีของเก่ามาเปรียบเทียบให้ท่านชม แล้วก็มีผู้ที่ชื่นชอบให้ความบอกว่า อาจารย์สุทัศน์ให้ความรู้ได้ดีมาก ผมก็จะพูดไปตามความจริง นะครับ ส่วนมากผมจะไม่ให้ดู เรื่องพิมพ์ แล้วยิ่งตำหนินี่ผม ยิ่งไม่ให้เปรียบเทียบเลย ให้ดูเนื้อเป็นหลัก เพราะว่าพระสมัยก่อนนั้น เขา ทำแบบทำพิมพ์เนี่ย เขาแกะด้วยมือ เขาสร้างมาด้วยมือเขาไม่ได้ทำมาจากคอมพิวเตอร์ เอาคอมพิวเตอร์ไปช่วย ในการแกะพิมพ์ไม่ใช่ แล้วเขาใช้กดพิมพ์เขาไม่ได้เทหรือเขาเขาเท แล้วก็ กดพิมพ์ เขาไม่ได้ปั๊มพระออกมาอยู่นี้ ถ้าสมัยนี้นี่ ก็เปรียบเสมือนกับไปทำแก้วทำขวด ทำถ้วยทำจานนะจะออกมาเหมือนกันเลย แต่สมัยก่อนไม่ใช่เดี๋ยวมาชมกันครับ ว่าวันนี้ผมเอาพระอะไรมาให้ดูแล้วก็แนะนำในทางไหน ชมเลยครับ รายการกล้องส่องพระสยามแต่อาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ก็ มาชมกันต่อนะครับ ให้ความรู้กันนะ ครับก็มีพระกรุ ที่ผมได้สะสมต่อจากปู่จากพ่อมา ก็จะให้ท่านชม คลิปนี้ก็ ชมพระร่วงหลังรางปืน นะครับวัด พระปางศรีสัตว์หรือวัดรัตนมหาธาตุ นี่อันนี้เป็น <coughs> หลังลายผ้านะครับเนื้อชิน เนื้อชินเงิน ถ้าพระกุเก่าเนี่ย เนื้อเขาจะ ระเบิดนะฮะเนี่ย เพราะว่าเป็นเนื้อชิน นะฮะ ถ้าเนื้อดินก็จะ มีการ แตก ระแหง เนื้อเก่า ถ้าเป็นพระ ยุคสุโขทัยขึ้นไปเนี่ย เออเป็นพระที่จะเกือบถึง พันปีเนี่ยคือไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดร้อยปีนี่ เนื้อเขาจะเก่าจะแห้งนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นเนื้อดินก็จะเป็น แบบเนื้อหินเลยนะฮะ ถ้าเนื้อชินก็จะมี เอ่อเนื้อก็จะระเบิด อันนี้เป็น หลัง หลังลายผ้านะครับอันนี้หลังรางปืนนะ ก็ออกจากกุเดียวกันแล้วก็มียังมีเนื้อดินอีกนะครับนะ แล้วก็มี หลังปืนแก๊ปนะฮะ แต่หลังปืนแก๊ปนี่ออกน้อยนะครับ นะฮะผิว นะออกจากกุ ก็เนื้อจะระเบิดนะฮะแตก เนี่ยครับ แล้วระเบิดนี่ระเบิดจาก ข้างในออกมานะจะผุก่อนบ้างทางข้างนะ อันนี้ก็ผุก่อนไป นะฮะเป็นรูเลยก็มี นะฮะอันนี้ผมเช็ดปัดนะครับเนื้อเขาก็จะออกสี ดำสนิมแดง เห็นเรื่อยๆ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น ลาย ลายไม้เยื่อไม้นะครับ เป็นเส้นเป็นเส้นนะครับทำให้ ดูลักษณะสวยงาม นะครับ พุทธศิลป์ของพระ จะสวยงามมาก องค์ที่สี่นะครับ ผิวสีก็คล้ายๆกันนะครับอยู่ที่ว่าการเก็บแล้วก็อยู่ที่ ในกรุ นะครับว่า เอ่ออยู่ ในกุเนี่ยจะอยู่ล่างอยู่กลางอยู่บน นะครับก็มีหลาย เอาไว้ในกุเดียวกันแต่ก็มีหลาย หลายไหหลายที่นะครับ อยู่ด้านล่าง พระปางมั่งอยู่กลาง พระปาง อยู่ยอด ก็มีหลายมีหลายแห่งที่ แล้วแต่ บรรพบุรุษของเราเนี่ยจะเอาไปไว้ตรงไหนนะครับ องค์ที่ห้า หลังหลังปืนนะครับ สวยนะครับหา หายากนะครับเพราะว่าจะผุก่อนไปเยอะ ไอเนื้อผุก่อนก็ไม่ได้เอามาให้ชมกัน นะครับอ่า ก็ โทรมาพูดมาคุยกันครับกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์เบอร์โทรศัพท์ก็จะอยู่ด้านล่างของคลิปวิดีโอ แล้วก็มี Line ไอ ดี มี YouTube Facebook นะครับ แล้วก็ มาโทรมาพูดมาคุยกันนะครับหาความรู้ร่วมกัน เพราะว่า เราเนี่ยเกิดไม่ทันอยู่แล้วนะฮะผมเป็นข้าราชการครูบำนาญเกษียณมันก็เป็นสิบปีละ พระนี่ก็ได้ จาก ปู่กับพ่อที่เก็บไว้นะฮะ ก็ แล้วมาสะสมตอนหลังอีก ครับคนโขทัยนะฮะ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ กับผู้ที่ชื่นชอบเรื่องการสะสมพระ หรือ บูชาพระไป เป็นที่เคารพบูชา